บริจาคเลือดมากี่ครั้งแล้วครับ
ก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองค่ะ ก็บริจาคเลือดนะคะ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลวันคล้ายวันพระราชสมภพในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ แล้วก็อีกสองวันก็จะถึงวันเกิดแล้วนะคะ ก็เลยอยากทำบุญค่ะ เพื่อช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์ด้วยกันค่ะ